ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เฮาอยู่กันที่แก่งกระเบาแก่งกระเบาไหมแก่งกระเบาที่จังหวัดนครพนมครับผม มื้อนี้เฮาสิมากินแนวแซ่บแนวนัวครับ นั่นก็คือมีหมูหันมีผัดกะเพรา มีหลากหลายอย่างครับพี่น้องหลายแห้งครับเดี๋ยวสิไล่ๆไปเนาะตามภาพเลยครับก่อนอื่นคลิปนี้มีผู้สนับสนุนครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับวันนี้ที่พาเรามากินแนวแซ่บๆนัวๆนะอันนี้เป็นตำบักฮุงครับพี่น้องไปไซกะขาดบ่ได้ครับตำบักฮุงอ่านี่เป็นน้ำจิ้มแจ่วครับแล้วก็สิมีน้ำจิ้มมาพวกหมูกรอบต่างๆมีอยู่สามอย่างครับผมกับบ่จักเขาเอิ่นหยังแน่อันนี้เป็นทอดปลาเนื้ออ่อนครับผมปลาที่สามารถกินได้แม้กระทั่งกระดูกทั้งหัวกินได้เบิดซุอย่างครับผมอันนี้เป็นขนมจีนครับผม ขาดบ่ได้ครับข้าวปุ้นบ้านเฮานั่นเองนะ ขาดบ่ได้อีกอย่างนึงครับสำหรับบักลุงตายก็คือเป็นทอดไข่เจียวหมูสับนะมันมักกินแห้งนะเมนูนี้เอาเริ่มเลยครับอันนี้เป็นส่วนของหัวหมูครับผม หมูหันเริ่มเลยเจ๊จัดเลยอ่ะมาพี่น้องเดี๋ยวจิ้มแจ่วกันมาสั่นเอา นี่เป็นหัวหมูส่วนหูครับผมเอายำนี่ อืม เป็นตาแซ่บเว้ยเออ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันครับผมขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนที่พาเฮามากินมาแซ่บมื้อนี้ที่พาเฮาได้มาเปิดหูเปิดตาครับขอบคุณหลายๆครับผมขอให้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองไปหน้ามีแต่แนวดีแนวใดเด้ออ้าวกินต่อเลยเอ้ยนะ สุดยอดอืม โอ้ยน้ำลายแตกแล้วผู้ไทยก็ได้เอาอีกกันนี่อันนี้เป็นส่วนดากพี่น้อง มีหางพร้อมนี่หนังกรอบๆเนื้อนุ่มๆ กินสมุนไพรมาเต็มครับนี่ จิ้มแล้วก็ยัดอืม โอ้ยเอาเร็วเร็วฝากกินฝากกินฝากเปียกกันไทยอยากน้ำละละ น้ำลายแตกเลย หมูกรอบโอ้หมูหันนี่เอา ยัดเลยเอ้ยสามสองหนึ่งยัดอืม โอ้โห เอ้ยแซ่บป่ะสุดยอดค่ะแซ่บวสัตว์อ้าว อันนี้เป็นเมนูประจำศาสตร์ของเฮาที่ขาดบ่ได้ครับก็คือตำบักฮุงครับอ่ะ ลุงตายจัดก่อนเลยนี่ตำบักฮุงนี่แซ่บแถวบ้านเฮาคืออ่าแซ่บคือแถวบ้านเฮาบ่ อ่าโอเคนะมันก็พอได้อยู่กับนัวอยู่นะ นะเออแซ่บแซ่บอยู่ได้การอยู่กับพอกินได้แซ่บโอเคอยู่ นะครับ นี่ผู้ใดผ่านไปผ่านมาแถวนี้หรือแวะเวียนมาได้นะครับลาแก้งกระเบาครับผม มานั่งข้างแม่น้ำเย็นๆบรรยากาศดีๆ เอาทอดไข่บานเนี่ย เอาเลย ไข่ของแซ่บนี่ไปไสก็ต้องกินขาดบ่ได้คนอีหยังมากินไก่กับไข่ กินกับบ่แม่นว่ากินแบบธรรมดาเด้พี่น้องกินต้องกินแบบแทบคู่มือเลยอ่ะ กินแนวอื่นก็บ่ได้ต้องแนวนี้มันจังแซ่บว่าซั่นเอาแล้วแต่บ่ว่ากันแล้วแต่คนมัก เบิ่งล่ะทอดไข่ทั้งนครพนมนี่มันสิแซ่บคือทอดไข่แถวอุบลแถวบ้านเฮาบ่ยัดเข้าไปอืม โอ้ อุทานออกมาเลยว่าโอ้โห สุดยอดเลยนะผมว่ามันเป็นไข่เจียวที่ อืมอร่อยดีเหมือนกันพอได้อยู่เรียบร้อย เอ้าอันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนครับ ยำเลยเอ้ยนี่กินเบิดโตกินทั้งหางแบบนี้ก่อนเลยบ่เอาจังซี่ละมันจะกิเสียบเอา อืมกินได้เบิดสุยางแม้กระทั่งก้างนี่ก็กินได้จิ้มแจ่วพร้อม เอา จัดไปเต็มที่มาเนี่ย เอางัดแทบข้าว่าสันบรรยากาศคนกันเริ่มหนาหนาตาครับร้านนี้คนกันหลายนี่บรรยากาศข้างแม่น้ำเลยพี่น้อง เย็นสบายบ่ฮ้อนแดด ผู้น่ามีหินงามๆน้ำกะไหลเย็นสบายอย่าไปล่อยเล่นเด้อมันเลิกทั้งพุ่นก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านครับ น่าฟังทั้งนั้นเป็นประเทศลาวครับผมประเทศเพื่อนบ้านของเฮานั่นเองอ่ะลมก็เย็นดีพัดลมก็หมุนเองบ่ได้เสียปลั๊กเด้อนั่นหมุนเองแน่นอน มาบ้านเนี่ยหอดคิ้วคนรอแล้วพี่น้องมาขอกินบ้างเนี่ยบ่เคยกินจักเทียอันนี้ยอมรับตรงๆเลยครับว่าผมบ่เคยกินหมูหันจักเทียนี่เป็นครั้งแรกของผมครับ สิลองเบิ่งว่าสิประทับใจบ่ นี่มาพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อครับซิมก่อนเลยเบาๆกันนี่อืม อ๋อ โอ้หนังกรอบใส่ได้เลยครับ เนื้อกันนุ่มดีครับพี่น้อง มากอยู่ อันนี้เป็นน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มอีกอันนึงครับอันมือหันนานมันดำเขาเอิ่นหยังดอกผมกับบ่แน่ใจงัดเลยครับอืม โอ้ หูซึกเอ็นจอยครับหูซึกสอบเลยครับ อืม สุดยอดครับทริปนี้กิษณากับมาน้ำเด้อครับ แต่ว่าน้องบ่ขอเขากล้องว่าสั่นอ้าวบ่เป็นหยัง เอาเฮาก็กินต่อ สงสัยบ่ทันพร้อมหน้าบ่ทันสวยว่าจักญาติบ่รอ <laughs> หยอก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 อ้าวจิ้มต่อไปครับมา สามสองหนึ่งยัดอืม ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องตอนนี้โอ้ หูซึกฟินแห้งครับ ผมหูซึกว่าผมมีความสุขเลยโอ้แซ่บแห้งครับ สุดยอดอีหลิเดี๋ยวขอลอกกระดูกออกก่อน นะพี่น้อง กระดูก ดอกก็มาติดแขวนำ นี่เป็นส่วนหนังครับ จิ้มให้มันครบครับน้ำจิ้มมีจักอันจิจิ้มให้เบิด แต่ผมมักอันน้ำดำนี่แหมผมว่ามันโอเคนะ จะเขาเอิ่นหยังซีอิ๊วบ่ อันที่มันดำๆมันหวานแน่นะนะครับแซ่บดีครับอ่านี่เป็นผัดกะเพราครับผมนี่ก็ขาดบ่ได้คือกันผัดกะเพรา บักลุงต่ายขาดทอดไข่บ่ได้เจฟ้าสางขาดตำบักหุ่งบ่ได้ ผมนี่ก็ขาดผัดกะเพราบ่ได้ครับ เป็นของโปรดของแซ่บสำหรับผมมา ทางนี้ที่แซ่บคือกันบ่ คืออุบลบ้านเฮาบ่ผัดกะเพรานี่อ่ะเด้อพี่น้องอ่า เอาคำนี้เลยขอซิมแบบบ่ต้องใส่เข่าเบิ่งก่อน อืม โอ้ ออกเข้มๆจักหน่อยนึงครับแต่ก็พอดีอยู่ครับผมมักกินอยู่เข้มๆอันนี้เป็นปลา ปลาเผา ให้เจฟ้าสางเราเป็นทำการเลาะให้ก่อนนะ นี่ครับเห็นเราแกะออกให้ เนี่ย โอ้ หอมหอมกุนกุน เป็นตาแซ่บ เนี่ยแกะให้ย่างดีสุดยอดอีหลี นะโอ้เยี่ยมอีหลีเว้ย นี่นี่เจฟ้าสางนี่เป็นคนแกะให้ครับนี่นี่เนี่ยเจนี่ล่ะแกะเองว่าสั่น เอ้า ลองเบิ่งก่อนแซ่บบ่ปลา ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเฮานะครับที่มื้อนี้ได้เฮาได้กินแนวแซ่บๆนัวๆพาเฮามาเปิดหูเปิดตาครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนำเนาะ ที่ support สนับสนุนในการดูรับชมทุกคลิปกดไลค์กดแชร์ให้กันตลอดคอมเมนต์ทุกอย่างขอบคุณหลายๆครับที่สนับสนุนกันมีแฮงใจหลายครับพี่น้องฮักแพงแบ่งปันกันเด้ออย่าเฝ้าท่านเบื่อท่านอยากเศร้าเบิ่งกันเด้อพี่น้องอันใดบ่ดีก็สิปรับปรุงแก้ไขเนาะอ่ะมาอันนี้กินปลาต่อเลยครับสาม สอง หนึ่งมาส่วนกิษณะเขากล้องว่าไอ้ไอ้ข่อยบ่ทันพร้อมข่อยบ่ถ่ายดอกมื้อนี้ว่าซั่นเอ้าบ่เป็นหยังหำอ้าวเดี๋ยวอ้ายกิน ในกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วกัน มาเปื้อนครับ แต่ว่าก็แซ่บครับกินคือแปะซะนี่แหละผมมักหลายครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับ